สวัสดีครับ อยู่ในช่วงรีวิวยับยับกับพวกเราไทโอเวอ
ไทโอเวอร์
ร์ วันนี้พวกเราก็จะมารีวิว
รีวิว รีวิว
เอาออกมาได้แล้ว
ครับวันนี้จะมารีวิวนี่
พลัง
มันคือ
figure Kamen Rider The First นั่นเองฮะ
S.I.C Kamen Rider The First นะครับ
เป็นงานของ SIC
ครับผม
จากหนังเรื่อง Kamen Rider The First นั่นเอง
ครับผมก็จะเป็นหมายเลข1แล้วก็หมายเลข2เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะครับ
เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่า
นี่จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น
ชาโพสของ
ท่าโพสต่างๆของหมายเลข1และหมายเลข2ซึ่ง ในภาคในหนังเรื่องนี้ตัวหมายเลข1จะมีตัวเป็นสีฟ้าที่ไม่เหมือนในซีรีส์ทีวีซีรีส์
ที่จะสีเขียวคมๆหน่อย
สีเขียวแล้วถุงมือสีขาว แล้วก็ตัวหมายเลข2
จะเป็นสีเขียวอ่อนหน่อย
จะเป็นสีเขียวแล้วก็ถุงมือไม่สีแดงจะเป็นออกสีเขียวๆเลย ครับนี่เป็นตัว หมายเลข1นี่เป็นตัวหมายเลข2ครับ ซึ่ง
ซึ่งมันก็จะมีแกดเก็ตของแต่ละตัวอยู่
ก็ จะมีมือเปลี่ยนมีผ้าพันคอตัวละ2ข้างในตัวละ2อันก็จะมีแบบเป็นเรียบแล้วก็ผิวสวยแล้วก็จะมีเขา
ไม่ใช่เขานะเขาเรียกหนวดไหมหนวดจังไงที่หัวจังไง
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ไงสองสัญญาณ
เป็นจังไงไป เรดาร์
เรดาร์ถ้าตามในหนังคือมันคือเรดาร์ ซึ่งหมายเลข1ความกำลังก็คือ
ฮอนโกทาเคชินั่นเอง
หมายเลข2คือ
อิจิมาจิไฮยาโตะนั่นเอง
ซึ่ง เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับก็มีซิปล็อกหนาแน่นนิดนึง
เพื่อความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายนะครับ
ขนย้าย แป๊บนึงครับผมขอปลดก่อน
นะ
จะดึงนะดึงดึงไม่ดึง
ดึง
ดึงละดึงละ
หลุดแล้วมาชิ้นหนึ่ง
<laughs> มันแห้งๆเลยนะฮะ
หยิบออกมาได้แล้วนี่ มาตั้งยืนโชว์ได้นิดนึงนี่ นี่ฮะ
นี่ก็จะเป็น
กล้องมันไม่โฟกัสนี่
หมายเลข 1นี่เป็นหมายเลข 2
หมายเลข2 อันนี้เป็นหมายเลข2
เดี๋ยวผม
แต่เดี๋ยวต้องสารภาพก่อนว่านี่เป็นของมือสอง
ใช่ครับผมเป็นซื้อมือสองมาในราคา
เพราะว่ามือหนึ่งนี่ราคาสูงมากก็คือประมาณ3 เกือบ 2,000 ถึง 3,000 ประมาณนั้นแต่ว่านี้ได้มือสองมาเท่าไหร่ครับคุณเอ็ม
ก็พันต้นๆครับผม
พันต้นๆนะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เขา แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเราจะประกอบกันนะครับผม
แล้วนั่นเขา V2
นี่เขา V2 ใช่ไหม
หมายเลข2
โอเคหมายเลข 2อ๋อ
อย่าเรียกว่า V ให้เรียกว่าหมายเลข
ปกติผมเรียกเป็นอิจิโกะกับนิโกะครับผม
ใช่ครับซึ่งปกติไอ้บ้านเราจะเรียกไอ้มดแดงซึ่งไอ้ตรงนี้ไม่ใช่มดแดงนะฮะมันคือตั๊กแตน
ตั๊กแตน
แล้วจริงๆก็คือหมายเลข1หรือหมายเลข2ถ้าเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นก็อันนี้คืออิจิโกะอันนี้ก็
อิจิโกะ แล้วก็นิโกะ
ใช่ฮะ
นั่นเอง
V3 ก็จะเป็น V3 ลองคอใส่เข้าไป
ความแข็งแรงในการยืนก็ถือว่า
ตั้งดีๆตั้งดีๆก็จะยืนได้
ต้องตั้งดีๆ นี่ยืนได้แล้ว เดี๋ยวผมใส่ผ้าพันคอให้เขาก่อน โอเค ต้องเอาหัวหลบนิดนึง
ซึ่งเป็น The Movie เรื่อง The First ที่ ในเรื่องแรกๆก็คือเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> บ้าตั้งอะไรอย่างงี้วะ
อ้าวเหรอเฮ้ยทำคอสายตั้งเลยรู้จักเหรอ
ต้องนอน
โอเคโอเคโอเค
ครับ นี่จะเป็นหมายเลข2
แล้วผ้าพันคอมันต้องออกมาข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่
เป็นการโชว์
มันจะไม่เหมือนของ
ในคาเมนไรเดอร์ยุคโชวะทั่วไป
ใช่ที่จะเป็นแบบ
การ์ตูนมันจะดูการ์ตูนดูเด็กๆหน่อย
เนี่ยนะ มันจะเป็น อะไรพาดไปข้างหลังอ่ะ
ของ V1 กับ V2 มันจะมาข้างหน้าเพื่อความแบบว่าได้โชว์ทักษะลีลาแล้วก็จะมีตรงเกาะไหล่ตรงนี้นะฮะที่แบบเป็นหัวไหล่ของไรเดอร์เปิดได้
เปิดได้
รองรับได้ว่าเป็นการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด
ก็ดีสวย
ให้ดู dark ขึ้นแล้วก็ดู real มากขึ้น
มันจะเป็น ซึ่งในทีวีซีรีส์มันจะเป็นชุดผ้าทั้งชุดไม่มีเกาะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าของใน
ใช่ใช่
movie เนี้ยคือเขาจะดีไซน์มาแบบเหมือนว่าเป็นคนใส่ชุดเกราะคือตอนแปลงร่างอ่ะไอตัวฮอนโกมันจะแบบถอดหมวกแล้วใส่หน้ากาก
ใช่ใช่
ไม่แบบเจ๊กแล้วแปลงเลยซึ่ง ผมอยากได้หน้ากากมันมากเลยโคตรเท่เดี๋ยวผมจะให้ดู detail ต่างๆนะครับ
ครับ
นี้ก็จะเป็น ตัวฮะ
อิจิโกะหรือหมายเลขหนึ่งนั่นเอง
อิจิโกะหมายเลขหนึ่งซึ่งก็จะมีเนี่ยฮะข้อมือก็จะขยับ
มีจุดขยับต่างๆ
ปั๊บอย่างนี้ จะบอกว่างาน SIC เนี่ยคือจุดขยับมันจะแข็งมากต้องค่อยๆขยับ
ถ้าขยับเร็วๆไปนี่อาจจะหักได้
หักได้ฮะเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดไม่เหมือนของเล่น ธรรมดาคือ มันเนื่องจากมันโดนบังคับหลายอย่างทำให้จุดขยับมันจะแข็งแล้วก็บังคับยากแล้วก็บางตัวจะแบบอย่างเช่นสตองเกอร์ที่มีเกาะไหล่ใหญ่ๆอ่ะก็จะโดนจำกัดเรื่องการยกแขนขึ้นนิดนึง ตัวเอวอันนี้แขนก็จะงอได้ประมาณนี้
อ่า
นะขาก็ เนี่ยอันนี้นี่คือแข็งแล้วนี่แข็งแล้วนี่ขาแข็งแล้วคือผมไม่กล้างอมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะหัก
แข็งนิดนึง อ่า
อีกข้างก็เนี่ย
ได้เท่าๆกัน
เกือบจะเท่ากันเห็นไหมมันจะมีความเหลื่อมล้ำนิดนึงเห็นไหมครับมันจะเกือบจะเท่ากัน
แต่ก็ยังไม่ได้ยังเป็นของมือสอง
ครับผมก็โอเค
ตอนมือหนึ่งอาจจะดีกว่านี้อยู่นิดนึง
อยู่ที่ว่าดูแล้วมันจะแข็งขนาดไหนนะฮะถ้าเปิดกล่องมือหนึ่งมา ครับผม
แล้วก็ตัวกำปั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้
ใช่ครับมันจะมีมือเปลี่ยน
นี่มือเปลี่ยนเนี่ยตามนี้เลยนี่มีเยอะเดี๋ยวเราลองเอาออกมาเปลี่ยนให้ดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวลองแกะเดี๋ยวตอนแกะผมจะพูดนี้ไปหรอกแกะมาก่อนก็ได้
ได้
ซึ่งตัวเอวก็จะเป็น3จังหวะ นี้หมุนได้ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าอกหมุนได้ ก็จะโค้งได้โอ้สรีระหนึ่งจุดเลย ฮะก็จะโค้งได้ ระดับนี้ประมาณนี้
โอเคอันนี้ยกตัวอย่างอะมืออย่างเป็นมือแบ
โอเค
อีกข้างหนึ่งอะมันคล้ายๆกับลักษณะเดิม
อันนี้คือกำปั้นใช่ไหมครับ กำปั้นแล้วก็แกะถอดออกเลย
ถอดออก หมุนออกได้
ก็ระวังนิดนึง
โอเคดัง
ถอดปุ๊บ ก็เปลี่ยนมือใส่เข้าไป จะเป็นมือแบ
นั่นเอง
สวยๆสวยๆครับ ตัวขายกสุดได้แค่ ประมาณนี้ฮะถ้าจะเอาแต่ถ้าสูงกว่านี้ได้แต่ว่าตีนมันจะงอ
ประมาณ 90 มันก็ประมาณ90องศาหน่อยๆ
ใช่ครับเพราะว่ามันติดตรงที่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแข็ง โครงแข็งๆตรงเนี้ยมันจะหมุนได้ใช่ไหมฮะแล้วมันติดตรงผ้าตรงเนี้ย เวลายก
ติดเป้านั่นเอง
ใช่ฮะ เนี่ยมันจะติดผ้าตรงนี้มันจะชนกันเพราะว่ามันแข็งก็เวลายกมันก็จะต้องเอียงขึ้นนิดนึงเนี่ยแต่มันจะดูไม่ค่อยสมส่วนแต่ก็ปกติคนก็ไม่ยกขนาดนี้หรอกครับ ตัวขาก็บิดได้ระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ตัวแขนก็ชี้ตัวหน้า ตรงคอนี่ก็จะ
เอาลงมาหน่อยฮะ
หมุนได้ ก็ ระดับหนึ่งเงยไม่ได้มากคือเวลาเงยคือจะอาศัยตัวท่อนตรงเนี้ยในการเงยเอ็นนิดนึงแล้วก็จะเงยขึ้นมาสูงๆได้
เนี่ยจุดขยับก็เป็นของเก่าแล้ว
ก็นานแล้วแต่ก็สวยในเรื่องความสวยก็คือก็สวยเลยแหละ มัน detail ดีมีรายละเอียดของเนื้อผ้าที่สวย
เรียกได้ว่าก๊อปปี้ออกมาจากหนังได้ค่อนข้างสมจริงเลย
มีชุดเกราะเก็บลายข้อต่อเหมือนเนื้อผ้าตัว อกอย่างเงี้ยก็มีสวยเป็น detail เนื้อเหมือนเนื้อหยาบๆเหมือนเกราะ
เป็นชุดเกราะ
นี่คือตัวส่วนของหมายเลขหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวให้ดูหมายเลข2กันต่อเลย นะหยิบมา
หมายเลขสองอ่ะนี่ครับนี่คือตัวหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งอ่ะตัวจะสีฟ้าหมายเลขสองจะเป็นสีเขียว
เขียวอ่อน
แล้วก็มีสีขาวอันนี้เป็น ฟ้าดำ
ฟ้าดำอันนี้
นี่จะ ขาว
ขาวนิดนึง
เขียวซึ่ง ด้านหลังของตัวเนี้ยจะมีตาขององค์กรช็อกเกอร์ ของใน movie เป็นตาของช็อกเกอร์
ก็คือเป็นไรเดอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้กำจัดหมายเลขหนึ่งนี่แหละแต่สุดท้ายก็กลับใจ
ใช่ครับคือ เป็นเพื่อนกัน
กลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็ปรับลงกันช็อกเกอร์ไป
ใช่ จุดขยับก็เหมือนกับตัวหมายเลขหนึ่ง
เป๊ะๆฮะ
ก็มือก็ปึ๊บได้อย่างนี้ ขยับอย่างนี้หมุนได้ ไม่มากนี่ก็สุดแล้วสุดแค่ผมก็กลัวหักก็ประมาณนี้
ยังเดิมใครยังไม่ดู Kamen Rider the First ต้องไปรีบไปหาดูกันเลยนะ
ก็มี
ให้ดูได้
หน้าก็เงยได้ไม่มาก เงยได้ไม่มากบิดหมุนได้ ตัวก็เอ็นได้
พอๆกัน
พอๆกันตัว
detail ของเข็มขัดนี่ก็
สวยเลยแหละ
สวยคือตามหนังเลยก็คือเข็มขัดเป็นสีแดง ส่วนหมายเลขหนึ่งเป็นสีเทา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว
ตูด ด้านหลังตูดแห่งญี่ปุ่นไม่ใช่นะตูดแห่งกัปตัน
<laughs> แล้วก็ยังมีผ้าคลุมเนี่ยผ้าคลุมที่แบบว่าเปลี่ยนมาเป็นแบบโบกสะบัดพลิ้วไหว
เดี๋ยวธนัทเนี่ยนายเปลี่ยนตัวนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เขาดูเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนผ้าคลุมดูนะครับ
ได้ครับ
อันนี้จะคล้องไปข้างหลังนะ นี่เป็นแบบนี้นะ
แหมอันติดซะแน่นเลยนะคุณเอ็ม
นี่ผ้าคลุมใส่ก็จะเป็นลอยๆเก๊กท่าสวยๆ ได้ไหม
ได้แล้วฮะ
เก๊กท่า V1 จะเป็นท่ากำ
นี่เลยเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าคลุมของ V1 แป๊บหนึ่ง นี่
ท่ากำ
เวลาโบกสะบัดก็จะโบกสะบัดมาข้างหลังเลยทีเดียว
สวยๆสวยๆ
ก็จะ แต่ว่ายังมีบางส่วนที่หลวมไปหน่อย
หลวม
อย่างเงี้ยมัน ข้อต่อตัว
ก็แล้วแต่ตัวฮะตัวบางตัวก็แข็งบางตัวก็หลวม
แต่อย่างว่ามันเป็นมือสองต้องย้ำหลายๆรอบ
ย้ำว่าเป็นมือสองผมซื้อมือสองมา
เดี๋ยวเก็บกำปั้นก่อนเดี๋ยวหายนะ
เดี๋ยว ต่อไปเราจะเป็นช่วงให้คะแนนกันนะครับ
ครับ
คุณธนัทให้คะแนนกี่คะแนนดีครับ
ผมมองว่าให้ประมาณ8 เต็ม 10ครับคุณเอ็มเพราะว่าจุดขยับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยแล้วก็ขยับได้ไม่ค่อยมากแต่เรื่องของความสวยงามแล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อที่แบบว่าพยายามเก็บมาให้ข้อต่อมันไม่ค่อยชัดเจนนะฮะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันดูไม่มีข้อต่อเท่าไหร่ ถือว่าเก็บรายละเอียดข้อต่อได้ค่อนข้างดีครับ แล้วสำหรับคุณเอ็มนะครับ
ผมตัวนี้ผมให้9 เต็ม 10
ครับผม
เนื่องจากผมชอบหมายเลข1และหมายเลข2อยู่แล้ว แล้วก็เรื่อง detail ความสวยงามนี่คือโอเคเลยสวยระดับหนึ่ง สวยมากด้วยแหละ แล้วก็ ด้วยที่ว่า งานเป็นงาน S.I.C ที่ผมแบบมันมีความ detail เหมือนแบบมันไม่ใช่แบบ มันไม่ real เหมือนมนุษย์แต่มันมีความเป็นศิลป์นิดหน่อยเป็น art นิดหน่อย
อ่า
ครับ อุ้ย แล้วก็เรื่องจุดขยับผมมองว่า มันไม่ได้ขยับมากอ่ะมันขยับได้นิดนึงแต่มันเก๊กเป็นท่าสวยๆได้
อืม
ข้อจำกัดมันมีเยอะไม่เหมือนพวก figure real ตัวสเกลที่ผมต่อที่มันจุดขยับได้เยอะกว่า
ใช่อันนั้นคือมันออกแบบมาเพื่อจุดขยับเลย
อันนั้นคือ หมุนออกแบบใช่อันนี้แต่ออกแบบมาเพื่อ ตั้งฉากสวยๆ ตั้งฉากสวยๆแล้วก็จุดขยับที่มี
ก็
การโดนจำกัดแต่ก็มันก็ถือว่าสวยผมก็ยังยืนยันผมให้9 เต็ม 10
โอเคครับ
ก็
งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปด้วยการโชว์ภาพสวยๆของไรเดอร์2ตัวนี้
ไป ครับผม
แล้วก็ไปดูกันเลย
ไปเลย